พระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ยอดขุนพลเป็นพระพิมพ์พิเศษมีขนาดใหญ่กว่าปกติ องค์นี้มีขนาดกว้าง สามจุดสอง ลึก ห้าจุดสี่ เซนติเมตร สร้างเป็นเนื้อพิเศษ โดยนำผงพระพุทธคุณทั้ง ห้า ชนิดผสมกับว่านผงวิเศษ หนึ่งร้อยแปด ชนิดแล้วนำมาผสมกับเศษผงที่หลุดจากการสึกกร่อนของโบราณสถานและวัตถุโบราณตามวัดเก่าแก่โดยนำผงที่หลุดร่อนมารวมกับปูนเปลือกหอยและเชื้อตัวประสาน สร้างเป็นองค์พระในยุคกลางตอนต้นมีผิวสึกกร่อนเล็กน้อยเนื่องจากมีเม็ดทรายผสมอยู่มากและมีผลึกแคลไซต์เกิดขึ้นหนาแน่นทำให้ดูเป็นโบราณวัตถุ มีผงเหล็กไหลไพลดำและตะไบทองผสมโรยอยู่บนผิว ทำให้มีความเป็นเอกลักษณ์ดังเช่นพระสมเด็จองค์สำคัญ ส่วนพระสมเด็จองค์ที่สองมีขนาดใหญ่กว่าปกติกว้าง สามจุดหนึ่ง ลึก สี่จุดหก เซนติเมตร เป็นพระพิมพ์ยอดขุนพลยุคแรก แบบของพระพิมพ์สายวังโบราณ เป็นพิมพ์ที่มีพระประธานตั้งอยู่ภายในกรอบสามเหลี่ยมแห่งองค์พระรัตนตรัยตั้งอยู่บนฐานสิงขาโต๊ะสามชั้น มีการลงรักปิดทองทั้งด้านหน้าและหลังองค์พระมีรอยยุบย่นย่อเกิดขึ้นโดยทั่วไปทั้งด้านหน้าและหลังขององค์พระ จุดจุดจุด พระสมเด็จ องค์ที่สามเป็นพระพิมพ์พิเศษมีเส้นซุ้มเป็นเส้นคู่ สมมาตร ภายในเส้นซุ้มมีการจารึกอักขระโบราณ เป็น ภาษาขออม เป็นวงรอบเพื่อปกป้องคุ้มครอง และเกิดโชคลาภในการดำเนินชีวิตเป็นพระเนื้อดินโบราณ และมีการทาน้ำยางรักเพื่อ รักษาผิวพระเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของพระพิมพ์นี้ และเป็นพระสมเด็จพิมพ์โบราณที่สร้างน้อย และหาชมยาก จุดจุดจุด จุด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  จุดจุดจุด จุดจุดจุด พระสมเด็จ องค์ที่สี่มีขนาดไม่ใหญ่มาก พอดีนำมาบูชามีขนาดกว้าง สามจุดศูนย์ ลึก ห้าจุดศูนย์ เซนติเมตร เป็นพระพิมพ์พิเศษยุคแรกเป็นพระพิมพ์ ที่หมายถึงการจำลองพื้นที่ภายในพระอุโบสถ มีหลังคาเป็นรูปจั่วสามหลังเรียงซ้อนกัน มีองค์พระประธาน ประทับอยู่บนบัลลังก์ดอกบัวและมีพระอัครสาวกองค์ซ้ายและขวาประทับยืนทำความเคารพ อยู่ทั้งสองข้างตามรูปเคารพในพระอุโบสถ เป็นพระเนื้อผงสมเด็จที่มีผิวเป็นสีชมพูด้วยมีว่านสบู่เลือดผสมอยู่จำนวนมาก เป็นพระองค์ที่หาชมยากมากองค์หนึ่ง